เมย์พิชญ์นาฏถามผู้จัดการถ้าตกน้ำโยนห่วงยางให้ได้ไหมคำตอบที่ได้ซึ้งใจจริงๆ ช่วงนี้กระแสความรักความสัมพันธ์ของดาราและผู้จัดการส่วนตัวกำลังเป็นที่พูดถึงและทำให้เหล่าศิลปินดาราต้องมานั่งคิดมากอยู่ไม่น้อยหลังกรณีการเสียชีวิตของดาราสาวแตงโมนิดาที่ตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยาขณะล่องเรือท่องเที่ยวกับเพื่อนๆอีกห้าคนซึ่งหนึ่งในนั้นมีเพื่อนสนิทและผู้จัดการส่วนตัวร่วมอยู่ด้วยแต่ภายหลังจากเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวดูเหมือนว่าเพื่อนอีกห้าคนบนเรือไม่ได้ให้ข้อมูลที่ชัดเจนหรืออยู่รอจนพบร่างของดาราสาวอย่างที่ควรจะเป็นทำให้เกิดข้อสงสัยและการตั้งคำถามมากมายจากสังคม ล่าสุดสาวเมย์พิชญ์นาฏก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ได้โพสต์รูปของตัวเองกับผู้จัดการส่วนตัวขณะที่ผู้จัดการส่วนตัวกำลังดูความเรียบร้อย และช่วยเธอแต่งตัวพร้อมกับเขียนแคปชั่นที่เป็นบทสนทนากันว่า พี่ก๊อฟถ้าเมย์ตกน้ำโยนห่วงยางให้หน่อยได้ไหมซึ่งทางด้านผู้จัดการก็ตอบกลับมาว่า youjumpijump งานนี้สาวเมย์ก็ติดแฮชแท็กว่า youjumpijump และแฮชแท็กอีกหนึ่งอันว่า mymanage ซึ่งก็มีเพื่อนดาราและแฟนคลับที่เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมากมายเลยทีเดียวค่ะ